สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่KruBaitoei Science Channel นะคะ วันนี้เราก็จะเรียนในหัวข้อเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังค่ะ เราไปดูประเภทของสัตว์มีกระดูกสันหลังกันนะคะ ว่าแบ่งออกเป็นกี่ประเภท สัตว์มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ประเภทค่ะ 1 คือ กลุ่มปลา 2. สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หรือสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก 3. สัตว์เลื้อยคลาน 4. สัตว์ปีก และ 5. สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ เราไปดูรายละเอียดแต่ละประเภทกันนะคะว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง สัตว์กลุ่มปลาอาศัยอยู่ในน้ำ มีเกล็ด รูปร่างเรียวยาว มีครีบและหาง ทั้งหมดนี้นะคะช่วยในการว่ายน้ำและทรงตัว นักเรียนจะสังเกตได้ว่าที่ผิวของปลาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเมือกลื่น ลักษณะนี้นะคะจะช่วยลดแรงเสียดทานในการว่ายน้ำของปลา ปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะ สัตว์เลือดเย็นคืออะไรนะคะ สัตว์เลือดเย็นคือสัตว์ที่สามารถปรับอุณหภูมิร่างกายตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมได้นะคะ ปลาจะหายใจด้วยเหงือก ปฏิสนธิภายนอก วางไข่ในน้ำ ลักษณะของไข่ปลาจะเป็นแบบไม่มีเปลือกหุ้ม แต่จะเป็นเยื่อหุ้มบางๆ นักเรียนลองสังเกตจากภาพด้านข้างได้เลยนะคะ และนอกจากนี้ยังมีปลาบางชนิดที่ออกลูกเป็นตัว เช่น ปลาหางนกยูง ปลาสอด สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หรือสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก อาศัยอยู่ทั้งในน้ำและบนบก ผิวหนังของเขานะคะจะชุ่มชื้นตลอดเวลา ไม่มีเกล็ด เป็นสัตว์เลือดเย็น ตัวอ่อนจะอาศัยอยู่ในน้ำ หายใจด้วยเหงือก ตัวเต็มวัยจะหายใจด้วยปอดและผิวหนัง ปฏิสนธิภายนอก วางไข่ในน้ำ นักเรียนลองสังเกตไข่ของเขานะคะ ตัวอย่างที่คุณครูให้มาจะเป็นไข่ของกบค่ะ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับเม็ดแมงลักนะคะ ที่มีจุดๆตรงกลางนะคะ แล้วก็มีวุ้นๆล้อมรอบนะคะ ไข่ของเขาจะเป็นไข่ที่มีเยื่อหุ้มนะคะ แต่ไม่มีเปลือกหุ้ม ยกตัวอย่างสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เช่น กบ คางคก สลาแมนเดอร์ สัตว์เลื้อยคลาน ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก มีบางชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำ เช่น เต่าทะเล ผิวหนังมีเกล็ดแข็งหุ้ม เป็นสัตว์เลือดเย็น หายใจด้วยปอด ปฏิสนธิภายใน วางไข่บนบก ภาพด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นไข่และตัวอ่อนของจระเข้นั่นเอง ลักษณะของไข่จะคล้ายกับไข่ไก่ มีเปลือกแข็งหุ้ม ตัวอย่างของสัตว์เลื้อยคลาน เช่น จระเข้ เต่า กิ้งก่า งู สัตว์ปีก อาศัยอยู่บนบก มีปีกและมีขนแบบฟีเซอร์ หรือขนแบบขนนก มีปากเป็นจะงอย กระดูกกลวงเบา เป็นสัตว์เลือดอุ่น สัตว์เลือดอุ่นหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถปรับอุณหภูมิร่างกายตามอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมได้ หายใจด้วยปอด ปฏิสนธิภายใน วางไข่บนบก ออกลูกเป็นไข่มีเปลือกหุ้ม สัตว์ปีกบางชนิดที่สามารถบินได้ เช่น ไก่ เป็ด ห่าน สัตว์ปีกบางชนิดที่บินไม่ได้ เช่น นกเพนกวิน นกกระจอกเทศ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม บางชนิดอาศัยอยู่บนบก บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ มีขนแบบแฮหรือขนแบบเส้นขน มีต่อมน้ำนมในเพศเมีย เป็นสัตว์เลือดอุ่น หายใจด้วยปอด ปฏิสนธิภายใน ออกลูกเป็นตัว ยกเว้นตุ่นปากเป็ด และตัวกินมดหนาม ตัวอย่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เช่น ค้างคาว ยีราฟ โลมา พะยูน